You're not going anywhere.
Prepare for battle.
รอบนี้เป็นไอโอ support นะ ไปมาเรื่อยๆ ใครจะอยู่ใครจะไปสแนปไฟตายหมดด้านล่างเจอนั่นซักซ่าหวดครับผม เป็นทางด้านโนของ Assault Spirit ครับ สปีดไล่บทย้ำต่อซันซอยเพื่อแต่ไฟเผามิดวันแล้วก็ ตายหรือเปล่า จับรวบกับชามาเต็มๆมิดวันตายฮะเอารัดเปิดครับเท้าสันแล้วก็ฟาดด้านอารามิดตายเหมือนกัน
Tower full?
ก็เป็น2-3 7 นาทีเงินหนึ่งตอนนี้เป็นเซฟครับผม เซฟมีน่าจะมาทำเกมแปลกครับผมเอ้าโซบีตายผมเจอนัททอมสันฆ่าผมแล้วเคอเรียตายเหมือนกันครับในนั้นเป็นบูสปีดครับ นึกว่าจะถอยได้เราโดนล่าต่อฮะ เข้ามา เอาร้านอัดเข้าไปยื่นอารามิดฮะ จับกระชากย้ำมาต่อโทบิ วางวอลมิก้าไว้ต่ออีกที ทอมสันถอยส่วนเซฟก็จัดการเซเลรีไปฮะ ทอมสันมานาพร้อมผมคูดาวก็กำลัง reload มาพร้อม เข้าไปทอสเอารันตรงกลางนี้ไล่มาครับบุก บวกกันหลายที่เหลือเกินฮะ เจอโทบิหรือเปล่าฆ่ากันดีครับรวบไป2เลยไหมสตันยันลงต่อโทบิตายครับเจ้าเมนตี้ครับ อารามิดเปิดพื้นไฟมาชกราปาดทอมสันไว้ทอมสันวาร์ปกลับไปได้ฮะเซนโนเทลก็วาร์ปกลับด้วยเช่นกันฮะ คูดาวอินฟูโนเบตอยู่นะ วันนี้ครับ เปิดมาก็สเตนตีเลยฮะ อินฟูโนเบตครับผมแล้วก็กระชากยัดไปก่อนวอลคายไล่นั่นอารามิดฮะ power shot ไปแล้วติดนั่นเรนดอกก็เกือบตายครับอารามิด ตามไม่ทันครับผม power shot อีกรอบไหม power shot อีกรอบว่าเซฟครับเหลี่ยมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทอมสันมารวบแล้วฮะ เอารันครับผมแล้วก็เคลี้ยงไปครับเต็มๆ mega kill ตามนั้นโทบีไม่ทันแล้วตรงกลางก็จอด tower ครับบูมกับเซเลริ relocate ครับขึ้นด้านบนครับไปรับทางฝั่งตัวของโทบีโทบีเจอเอารัน ไม่รอด unstoppable ของด้านทอมสัน ด้านล่างนี้ก็ดูมันลงไปที่สเวนครับ ฝั่งนี้ก็บวกกันอยู่ชคลาปาดไปสต็อปเหยียบ โยกออกหมดนะฮะ ไปเชนครับลงไปที่ซักไส้ครับ ทางฝั่งเซฟครับผมเข้ามาค้ำ ง้างมาจะเปิดชครามครับบูม ต่อไปเอารันดักไหมครับผมแล้วก็ทอดย้ำต่อ บุกกี้สวนไปที่ด้านโลของเซฟเซฟถอยออกครับสแกนเดอร์บลายิงขึ้นโนเทล ฟาดไปที่อารามิดหนึ่งทีครับทอมสัน ด้านหลังนี้ครับทิมเบอร์เชนปาดไปฮะวอลลิงเดชเฉือนใส่นั่นโนเทลชักพรามย้ำไว้ก่อน รีโลเคตไปรับทางด้านของอารามิดเลยฮะ เซฟเปิดโฟกัสไฟบอกไล่แปะย้ำต่อยของเราช็อตไปครับอัดทางด้านอารามิดตายพอดี และบูมครับเข้ามาสแกนพลาสอัดทางด้านเซฟโดนคุกกี้ย้ำลงต่อครับไอโอครับ เปิดที่จะฮิวให้แล้วก็พารีโลเคตกลับแล้วทิ้งทอมสันไว้ พอทอมสันหนีได้ผมอัพอันตีขึ้นมาฮะ แล้วก็มีบลิงค์เนี่ยฮะทอมสัน เล่นกันต่อเนี่ยครับปิงก็ไปทอสเอารันอัดเข้าเต็มของโซบีตายครับ ทีมเริ่มแข็งแกร่งเริ่มเซียนครับทางฝั่งทีม OG เงินนำอยู่ 5K ครับ เข้ามาช็อตเอาร้านครับบททั้งนั้นดูไปฮะอัดตีเลยหรือเปล่าครับโค้ชก็อตสเตทมาสับเล่นอารามิดครับหาย โนบีครับยังไงดีครับยอนเชลมาก่อน ด้านโนของปูครับชักราม บ่าวางวอริก้าไปครับ ด้านมิดวันเจอวุ้นเดือเฉือนครับขาดครึ่งเลยครับมิดวัน ฝั่งด้านโนเทลก็รีโลเคตไปฮะ แล้วก็ถอยออกมาก่อน พามิดวันกลับไม่ได้ครับ ฝั่งด้านซักซ่าจะซ้อมครับผมแต่พุ่งออกไปครับบูมจอเป็นเฮเวนฮาร์เบอร์ฮะทิมเบอร์เชนไม่ถึง ยึกยักยึกยักชะครามปาดใส่ซักซ่าแล้วซักซ่าปั๊มสู้วับกลับฮะทิมเบอร์เชนไม่ตายบอกตายจนได้ครับเจออีออนเชลเผาฮะ โทบีบัฟมาให้ทิมเบอร์ซอพอดี และโทบีครับผมได้ไปเป็นดับเบิลคิวครับบทด้านล่างก็โนเทลตายครับ ตันไว้ครับชาครามเข้ายับต่อมิดวันโดนกระชากแล้วตายครับ เอา อยู่ดีๆไวกิ้งก็เข้ามาแก๊งแบบง่ายๆอีกแล้วฮะ เฉือนกล้ามเนื้อ เอาร้านทอดบทเข้าไปย้ำต่อ ดิมเบอร์เชนไปพุ่งไม่ออกครับแล้วโฟกัสไฟไล่บทด้วยบูม มีมังกี้คิงบาร์ครับผมอาเคมิดเข้ามาวางเอซิสเปรย์ผมสตันผ่านไปที่โนเทลผมเจอสเปซย้ำต่อพอจะไม่กินเสร็จไปครับโนเทลพยายามจะหลบไปได้ผมแล้วไทนี่บิงมาครับ ถึงตัวหรือเปล่า เซเรรีครับผมถอย ตอนนั้นโทบีก็ถอยคูดาวบิงอยู่อีก5วิฮะ ทอมสันนี่หาใครไม่เจอครับ ยังไม่มีใครโผล่เห็นเคอเรียแวบๆวิ่งเข้าไปช็อตเอาร้านกดใส่ด้านบูม ครับผมมีการเวทครับแล้วก็รีโลเคตมา ยิงเข้าไปเซนบูมครับผมชักเกิลช็อตผูกไว้เต็มๆที่ด้านโอของอาเคมินแล้วเออร์สปินเนอร์จับรวบตึงไปฮะอาเคมินตายครับแชท สกราปาดเข้าไว้ผมทางด้านโนเทลเบรกลิงก์ไปก่อนฮะ เพื่อให้ท็อปสันเดินเกมเข้าต่ออีกที ไว้วีลงมาครับอารามิดมีดู ชักเกิลช็อตผูกมาแล้วโฟกัสไฟไถจนตายผมก็สเตนเปิดครับมิดวัน โบกทางด้านอารามิดตายเพราะว่าช็อตยับต่อที่นั่นเซเลนิดีดกลับมาหาด้านมิดวันมิดวันสับกลางอากาศนะ ก็อดไลท์ทอปสัน ฆ่าไป9ตัวตายศูนย์ครับทางด้านไทนี่ฮะเดินเกมแบบดุดัน
Absolutely perfect.
Holy moly!
ยิงเข้าไว้ผมเล่นแชทตายอีกแล้วฮะเจอชักเกิลช็อตบวกครับผมแล้วก็เบอร์เซิร์กตีฮะ damage แรงครับผมมีมังกี้คิงบาวไอครับทางด้านของเซฟ เริ่มลำบาก
Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower.
เมื่อกี้เจอชักเกิล ช็อตครับผมแล้วก็ stun ครับ เรียบร้อยเน้นๆละลาย จิมเชนมาหามิดวันฮะเปิดวอลคลายวิ่งครับมิดวัน บูสปีดเยอะไปก่อนเอารอนทอนผลเข้าไปครับโทบีนี่แตกพ่ายผมเจอคลิปปากค่ะเออร์สปินเตอร์จับรวบตึงครับผมแล้วแตกกลางอากาศครับทางด้านบูม
Radiant's courier has been killed.
ตายไป3ตัวไล่เลี่ยกันนะไวกิ้งฮะ บุกเข้าย้ำๆแบบไม่หยุดครับ OG สแกนเตอร์บลัสอัดเรนทอมสันเอารัน ถอนบีบเข้ามาผมตีเน้นๆครับกอสเตน เข้ามาตีทาวเวอร์เทียร์2ต่อครับกอสเตนของมิดวันมิดวันได้ BKB เพอเรียกำลังมาส่งฮะ ต่อไปครับผม สอนมาต่ออีกครั้งครับสตันยัดไปโทบีตายครับสับยุบยังก็มิดวัน เบอร์เซิร์ฟตีเลยครับผมอารามิดตายครับทางด้านเซเลลี่กระโดดถอยออกหลบพาวเวอร์ช็อตไปได้เฉือนไปที่มิดวันย้ำต่อโนเทลครับโดนโบกตายเหมือนกันครับเข้าไปใกล้ทางด้านอาเคมิด แล้วนี้ครับซื้อเกิดมารีโลเคตมารับเลยครับเพื่อเพิ่มเลือดให้กับท่านมิดวันเมื่อก่อนฮิวขึ้นมาเต็มๆเปิดมา BKB ครับไล่สับครับเน้นๆบูมต้องถอยออกก่อนหรือเปล่าแล้วซื้อเกิดมาครับสแนปไฟทอสครับดิสเบิลไปใส่ด้านบูมทิมเชนป่าที่ทอมสัน แล้วก็รีพเชนไปชักเกิลช็อตเปิดมาแล้วเออร์สปิเตอร์ครับจับรวบมาเต็มๆใส่หน้าโนของอาเคมิดอาเคมิดตายฮะ ทางด้านนี้พุ่งออกไปก่อนครับบูม ไล่มาทอสอีกครั้งครับทอมสันแล้วแตกพ่ายกลางอากาศครับบูม ทอมสันฆ่าไป11ตัวตาย0ครับ GG เลยฮะบูม คิวให้เอาจริงๆครับ21นาทีนี่มาแบบไม่หยุดยั้งครับ OG
Did they disconnect?
GG well played
You were right. Radiant did stand a chance.
ฮิวเต็มถังฮิวเต็มหลอดชนะไป 2-1 ครับ OG เก็บแต้มใน group stage จากไวกิ้งไปได้ 25-7 ครับคือไทนี่ ออนไลน์มานี่เดินเกมแบบไม่หยุดจริงๆครับ ได้เอารัน3ทอส2นี่ก็ไล่ step กันไปเอารันเต็มทอส3ใส่เต็มๆและวินเจอร์ free farm เลยฮะ เหมือนเน้นทีมไวกิ้งนี่ไปเน้นสเวนมากกว่าครับลืมไปเลยว่ามีวิลเลนเจอร์ครับที่ free farm อยู่แล้วขึ้นมังกี้คิงบาร์ได้ไวมาก15 นาทีฮะ ก่อนหน้าก็ skill แรงอยู่แล้วด้วยครับเพราะว่าเจวลินยิงธรรมดาก็แรงฮะแล้วก็มี ทางฝั่งตัวของ power shot ครับพุ่งกันไปฮะ แรงจัด ขอบคุณ 2,500 ดาวครับขอบคุณจักรพันธ์โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับมังกร3หัว
จัดไปครับมังกรสามหัวสามตัวครบตามสัญญาครับ
ครบตามสัญญา ขอบคุณครับมังกร3ตัวครับวันนี้คุณจักรพันธ์มาอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะขอบคุณครับ 2,500 ดาวครับขอบคุณครับ จบเกมไวจัดๆนะแล้วก็เคมิสนี่คือขึ้น Radiant นาทีที่ 15 นี่หลุด timing ไปเยอะนะฮะ ดู damage ของท็อปสันนี่บทรัวๆครับ damage 22,000 ใน 20 นาทีนี่ เยอะมากนะฮะ แล้วก็โนเทลนี่ heal ไป 9,200 ครับ heal เลี้ยงทั้งสเวนและหลายๆตัวฮะช่วยกันไป จังหวะปลดลิงก์จังหวะ relocate กลับไม่ดีฮะไอโอ ทางด้านทีมไวกิ้งไม่รู้จะฆ่าใครก่อนฮะฆ่าไอโอก่อนก็เจอวิลเลนเจอร์ล็อกเจอเอลเดอร์เรทันปวดนะฮะ ไหนจะไทนี่คอย burst damage หนักจากทอสอวรันอีกฮะ ทีมบูมหวังว่าทางด้านดูมจะรวยครับในช่วงกลางเกมท้ายเกมนะฮะเพื่อที่จะมาเป็นกำลังหลักตัวแท้งตัวคออีกหนึ่งตัวนะแต่ไม่ไหวครับ ไม่มีโอกาสได้ฟาร์มนะฮะอาเคมิก็โดนบทถึงในป่าครับไทนี่ไปยืนถึงในป่าครับไม่รอดนะฮะ จบกันไปครับก็เป็นทางด้านตัวของ OG ครับชนะไป 2-1 เก็บแต้มฮะ จาก ไวกิ้งไปได้